มาลัยปิดวงบ่โอ้ได้ล้านหนึ่งแล้ว
ครับผม โอ้ ของแท้บ่
ล้านแล้ว
มาลัยวันเกิดอยู่แสนกว่าแล้ว
นั่น
มาลัยวันเกิด
อะไรมันเกิดได้แสนกว่าแล้ว
13กรกฎาคม เดือนหน้าอายุครบกี่ปีลูก
18
18
ว้าย
ข้าวครับกับข้าว กับข้าวครับกับข้าว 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 กับข้าว กับข้าวครับกับข้าว
บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ ตลาดขาประจำ ตั้งแต่สมัยแต่ก่อน ยามมื้อเช้ามาปลุก มาฮอด ยังบ่ลุกเพิ่นก็จอดท่า ปลุกก่อนหมู่ เจ้าแรกของคือ ซื้อเพิ่นก่อนหมู่ ขนมดอกบัวครับ
แม่นมาใส่ฤดูกาลหน้าเนาะโอ้ย งานเข้าแล้วครับพ่อโจ
ดั่งเทพนิยาย นางซิน เพชรเม็ดงาม อยู่บนมือนักปั้นมืออาชีพ อย่างคุณโจ ประโยคสำคัญที่คุณโจพูดไว้ ตีเหล็กตีตอนร้อน การขึ้นรูปเหล็ก จึงออกมาสวยงาม อย่างที่วางไว้ นักปั้นนักร้องโดยทั่วๆไป อาจใช้เวลานับปีหรือ2 ปี หรืออาจใช้เวลานานหลายปี นักร้องจึงจะดังมีชื่อเสียงดังที่ตั้งใจ หรืออาจไม่ดังเลยก็ได้ นักปั้นนักร้องต่างรู้ดี การจะให้ดังเป็นพลุแตก ต่างใช้เวลาด้วยกันทั้งนั้น การที่อุ๋งอิ๋ง นักร้องหมอลำชื่อก้องคนนั้น ดังชั่วข้ามคืน จึงเป็นกรณีศึกษาที่เหล่านักปั้นนักร้องทั่วๆไป ต่างนำมาศึกษาเพื่อเป็นแนวทาง ในการค้นหาเพชรเม็ดงาม คนใหม่นั่นเอง เพราะแม้แต่สูตรสำเร็จที่ใช้ปั้นนักร้อง นักร้องประกวดที่ชนะเลิศ รายการสำคัญสำคัญ เมื่อนำมาปั้นแล้ว ผลออกมากลับตรงข้าม กับรางวัลที่ใช้การันตี อย่างนี้ก็มีให้เห็นมากมาย เราจะย้อนกลับไปดู นักร้องหมอลำชื่อก้อง คนนี้อีกครั้ง แต่คราวนี้เราจะย้อนกลับไปดูคำพูดที่เธอได้ลั่นวาจาออกมา ที่แบบไม่ได้ตั้งใจ แต่วาจานั้น ประหนึ่งวาจาสิทธิ์หน้าแบบนี้แหละจะพาพ่อดัง ผมแปลให้โดยปริยาย ใช่ หน้าแบ๊แบ๊แบบนี้ละสิพาพ่อดัง ประหนึ่งวาจาสิทธิ์ที่เล่นที่จริงแท้ๆ เพลงหอบฝันมาหลังฮ้าน ประสบความสำเร็จสูงสุด สามารถทะลุ 2 ล้านวิวภายใน 4 วัน ติดเทรนด์อันดับ 1 YouTube 5 วัน อีกทั้งร้องสดบนเวที ยังติดเทรนด์อันดับ 1 YouTube ประเทศไทยอีกด้วย หลายเดือนถัดมา เธอขึ้นรับรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด 2 รางวัลใหญ่ โดยรับรางวัลลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชน และลูกทุ่งดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยม เป็นประจักษ์พยาน ช่วยยืนยันวาจาสิทธิ์ของเธอนั่นเอง เธอจะมีสัมผัสที่ 6 หรือไม่ จะรู้กาลเวลาล่วงหน้าหรือไม่ ไม่อาจบอกได้ เพียงแต่เราอาศัยประจักษ์พยานที่เห็นด้วยตา พิสูจน์คำพูดของเธอภายหลังนั่นเอง แม้ปรากฏการณ์ตามธรรมชาติ เราต่างใช้วิทยาศาสตร์มาอธิบายปรากฏการณ์พร้อมพิสูจน์ได้ แต่ปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ เราเพียงอาศัยด้วยประจักษ์พยานที่ตามไปพิสูจน์วาจาสิทธิ์ของเธอในอนาคตนั่นเอง จิตใจที่สะอาดมีเมตตา ประหนึ่งมีกายทิพย์นางฟ้าอยู่ในร่างเธอ เธอเป็นเจ้านางน้อย ดังสายมูได้กล่าวหรือไม่ อย่างน้อยเราจะเห็นบ่อยๆ เมื่อเห็นคนลำบากกว่า เธอจะเดินตรงเข้าหา พร้อมมือสัมผัสโดยไม่รังเกียจ นี่เองทำให้เราอดคิดไม่ได้ว่า เหล่าทวยเทพอวตารร่างมา เป็นคนลำบากยากเข็ญ เมื่อนางฟ้าได้พบเห็นก็เดินตรงไป เอาฝ่ามือสัมผัสกันเป็นว่าเล่นเลย ประหนึ่งทดสอบจิตใจมนุษย์อย่างเราเรา มาถึงตรงนี้ อธิบายไม่ถูกจริงๆ ต้องปรึกษาสายมูตลอดเลย ทางนี้ เรายังสังเกตเห็นอีกว่า มือที่เธอสัมผัสเท้าคุณโจ และนำมาแตะที่หัว ประหนึ่งดังสิ่งนี้เป็นสิริมงคลสูงส่งสำหรับตัวเอง แต่มือที่กระทำสิ่งนี้ทุกครั้ง มักจะเป็นมือข้างขวาเสมอ